นี่คือภาพจากกล้องเว็บแคมนะ โคตรชัดดูดิ โอ้โห ไม่ใช่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะเนี่ย แล้วดูโฟกัสอย่างโหด โห เร็วมากโฟกัสโคตรดีอ่ะ มี tracking ด้วยดู ว้าววันนี้เราจะมารีวิวเว็บแคม โฟร์ เค Insta สามหกศูนย์ Link ทู C ครับผม ว้าว กล้องเว็บแคม Link ทู C ตัวนี้ให้ความละเอียดถึง โฟร์ เค และเซ็นเซอร์รับภาพ หนึ่งส่วนสอง นิ้วถือว่าเป็นขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับกล้องเว็บแคมทั่วไปนะครับ มาพร้อมกับระบบ Smart Control ด้วยนะ และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับกล้องแล้วก็ตัวฐานรองครับผม ฐานรองจะเป็นแบบสามพับยึดกล้องด้วยแม่เหล็กครับ สำหรับด้านล่างนี่ก็จะมีรูเอาไว้ยึดกับขาตั้งกล้องหรือว่าน็อตสามหุ่นได้ มียางหนึบๆกันลื่นทั้งฐานแล้วก็ตัวยึดกล้องครับ แล้วก็ลอกออก ในกล่องเล็กก็จะมีสติกเกอร์ Insta สามหกศูนย์ สอง สี และยังมีใบ warranty พร้อมด้วยสติกเกอร์ที่เอาไว้ติดโหมดไว้บอร์ดด้วยครับ และแน่นอนที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือคู่มือ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคู่มือเราก็จะไม่อ่าน สำหรับสาย ยู เอส บี ที่ให้มาก็จะเป็นยางนะครับผมเป็น Type C ทั้งสองด้านเลย แต่ว่าเขาให้หัวอะแดปเตอร์แปลง C to A มาให้ด้วย ตัวกล้องห่อมาด้วยพลาสติกขุ่นๆนะครับผม นี่แกะออกมา นี่คือกล้อง Webcam Link ทู C ตัวเต็มๆครับผม ขนาดเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากเลย เมื่อเทียบกับมือผมอะตรงนี้จะเป็นไฟสถานะครับ ด้านบนก็จะเป็นช่องไมค์รับเสียง ส่วนด้านหลังก็จะมีสกรีน Insta สามหกศูนย์ พร้อม ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ตครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าเป็นแม่เหล็กสามารถเอาไปยึดกับขาตั้งเว็บแคมได้ และนี่เลยที่เด็ดครับผม มีม่านชัตเตอร์ปิดเลนส์ด้วย คืออันนี้ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีใครมาแอบส่องเราได้แน่นอนครับผม การยึดกับขาตั้งก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แปะปุ๊บติดปั๊บโคตรดีเลยอะ โอ้โห นี่ไง แล้วคือขนาดมันเล็กๆนะ สามารถหาที่เกี่ยวที่วางขอบจอได้ง่ายๆเลยครับ ไม่ดูเกะกะด้วย สามท่อนแบบนี้สบายเลยสำหรับการยึดกับฐานตั้งกล้องตัวนี้ก็จะมีแม่เหล็กเพียงด้านล่างด้านเดียวนะ ด้านข้างด้านบนไม่มีแม่เหล็กครับ เดี๋ยวเราเอากล้อง Insta สามหกศูนย์ Link ทู C เนี่ยไปต่อคอมกันดีกว่า และภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้คือภาพจากกล้องเว็บแคม Insta สามหกศูนย์ Link ทู C ครับผมตัวนี้เลย แน่ เห็นป่ะ นี่คือภาพโคตรชัดระดับ โฟร์ เค คือ โฟร์ เค จริงๆด้วย <laughs> และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้มันมาจากไมค์ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงจากไมค์ built-in ที่ติดมากับกล้องเว็บแคมตัวนี้กันบ้างดีกว่าครับ อ่ะ เสียงเป็นยังไงบ้าง จากกล้องเว็บแคมผมว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ เสียงดังฟังชัดดีครับผม ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตัดเสียงรบกวนเดี๋ยวผมเปิดแอร์ เปิดพัดลมอะไรสองตัว และคือกล้องตัวนี้มันไม่ได้มีดีแค่ โฟร์ เค ใช่ไหมภาพชัดขนาดนี้ มันยังมีโปรแกรมที่คอย support มีลูกเล่นต่างๆมากมาย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหน้าโปรแกรมกันดีกว่าครับผมว่าโปรแกรมเนี่ยมันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง เข้ามาในหน้าโปรแกรมนะครับผมนะส่วนแรกที่เห็นเลยก็คือส่วนวิวตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถควบคุมการซูมเข้าซูมออกได้ครับผมนี่ โอ้โห <laughs> สามารถกดค้างได้เลยนะ ซูมได้ขนาดไหนเนี่ย อู้ สี่ เอ็กซ์ โอเคครับผม อันนี้คือการซูมสี่เท่าเลยนะ อ่า เราเคลียร์ออกมาได้ครับตรงนี้นะ หรือกดนี่เลย reset มา smooth ด้วย ว้าว แล้วเราก็สามารถ save preset ได้นะ สมมติถ้าเกิดเราอยากจะซูมแค่นี้ เลื่อน ปรับมาตรงนี้ อ่า เราก็สามารถกดบวก preset ได้ครับ นี่ แล้วเราก็ reset ใช่ไหมเรากด preset ไป โอเค แล้วเราก็อาจจะอยากจะมาซูมที่อื่น จะมาซูมที่เสื้อตรงนี้ ที่ไม้อ่ะ กดเข้ามา ปึ๊บ แล้วก็กด preset เข้าไป อ่า แล้วคราวนี้เราก็จะเลือกได้ครับ อันนี้กลับมาปุ๊บ หน้านี้ ซูม ที่ตรงนี้ กดตรงนี้ ก็จะมาที่ไมค์ โอ้โห โคตรดี <laughs> โอเคครับผม มาในหน้าของเอฟเฟกต์กันบ้างครับ นี่ อันนี้คือการตั้งค่าสีแล้วก็แสงต่างๆครับผม อันนี้เลือกเป็นแบบ auto ครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ นี่ exposure ครับ ความเข้มความสว่างอะไรเราก็กด reset ได้ เราลองตั้งค่าแบบ manual นี่ อันนี้คือตั้งค่า ไอ เอส โอ ครับผม ความไวแสง เอาจริงๆถ้าเกิดตั้งค่าตรงนี้ยิ่งความไวแสงเยอะใช่ไหม noise มันก็เยอะตามมาด้วยดูดิ เออ สมมติปกติอะผมใช้อยู่ประมาณแปดร้อยใช่ไหม เราก็อาจจะลดค่าเพิ่ม speed shutter เข้าไปได้ครับ ถ้าเพิ่ม speed shutter เสร็จปุ๊บเราก็เนี่ยปรับโหหน้าดำมาก ปรับ resolution ลงมาได้ไอ้ปรับ ไอ เอส โอ อ๋อประมาณนี้โหยแหมมันชัดไปป่ะ <laughs> reset ได้ครับผมนี่ แล้วตรงนี้เป็น auto focus นะ แต่ตรงเนี้ยนี่เราก็สามารถเลือกเผื่อใครอยากจะมารีวิวสินค้า หรือว่าอะไรได้ โอ้โหชัดขนาดนี้ ใกล้มากเลยนะ ประมาณแบบสักห้าเซนได้ อ่ะถอยออกมา แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะอยากล็อกโฟกัสไว้ แต่ส่วนตัวผมว่าเฮ้ยก็ต้อง auto ป่ะ เพราะว่ามันโฟกัสเร็วขนาดนี้ จะ manual ทำไมเนาะแล้วนี่เป็น white balance ครับผม นี่เป็น manual ก็ปรับไป นี่อมฟ้า ยิ่งเลขน้อยก็จะอมฟ้าเลขมากก็จะอมเหลืองครับ โอเค ประมาณนี้เลย นี่ค่ากลางอยู่ที่ ห้าพันห้าสิบ ครับผม เราปรับมาสัก ห้าพัน ไหมเออประมาณนี้ โอเค ปรับค่าแสงต่างๆครับ อืม ปรับ contrast เพราะว่าเวลายิ่งแสงจ้า contrast จะยิ่งน้อยลง เราก็ต้องปรับ contrast คู่กันกับปรับแสงอะเนาะ ปรับค่าสีครับ ซีดกับสดนะ ดูดิ โอ้โหโคตรสด <laughs> ความ sharpen ครับผม ความคมของภาพ ถ้าเกิดคมมากไปมันก็อาจจะเป็นเม็ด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 ที่ขึ้นที่หน้าเราได้ หรือขึ้นที่ภาพเราได้ครับผม อ่า เราก็กด auto ไปก่อน ตรงส่วนนี้นะ แล้วตัวนี้เป็น เอช ดี อาร์ ครับ เปิดปุ๊บ โอ้โห อันนี้คือในกรณีที่อยู่แสงมืดๆ คือตอนนี้ผมมีไฟสองดวงนะ เออ ไฟเล็กดวงเล็กๆส่องดู กับไฟ background สีชมพูเนี่ยครับผม โอเค แล้วก็กด reset นะ ก็กลับมาเป็นภาพพื้นฐานว้าโอเค anti flicker ครับผม เป็นการกระพริบ เลือก auto เลือก ห้าสิบ ถ้าเกิดไฟกระพริบอยู่เราก็เปลี่ยนเป็น หกสิบ ได้ครับ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วตรงนี้เราก็สามารถเซฟค่าไว้ได้เหมือนเดิมครับผม ปรับค่า contrast ปรับ brightness อะไร ปรับค่าสีเราก็เซฟไว้เป็น preset ตรงนี้ได้ อ่า เราก็ reset ปุ๊บ หลังสมมติเราเซฟตรงนี้ปุ๊บ เราก็สลับได้ครับ อืม นะโคตรดีเลยวะ โอ้โห ยังเจ๋งอ่ะ เออ reset ไป อันนี้คือภาพอะไรเนี่ย โอเค อันนี้ default ครับผม เลือก default ไปก่อนนะ แล้วตรงนี้มีการตัดภาพ background ด้วย อ่า ลองดูครับผม นี่เป็นส่วนของ background blur ครับ ชันมานี่ อันนี้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค หัว เฮ้ย หูหายอ่ะ แต่บางทีแบบบางอย่างมันเบลอไป เราลองปรับลดมานิดนึง ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันแบบเป็นวุ้นนะเนาะ เออ แต่ก็บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้นี่ โทรศัพท์ครับ หายเลยนะ เบลอไปด้วยนะ <laughs> เออว่ะ เอาละเกิดปรับเยอะๆเลย ปรับสุดไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือเราไม่ต้องเห็นกันแล้ว ไม่ต้องมองอะไรกันแล้ว <laughs> เออ มันก็ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็น background แล้วเก้าอี้ผมที่ใช้อยู่นี่มันก็จะแบบ โทรศัพท์ล่ะ ฮัลโหล โทรศัพท์ออกจากตัวเนี่ย อ่า <laughs> หายเหมือนกันนะเนี่ย เออว่ะ เปลี่ยนอีก อ่า อันนี้เป็นในห้องประชุมอ่ะ ร้านกาแฟ อือหือ อันนี้แล้วก็สามารถเพิ่มภาพได้นะ เออ เราลองเพิ่มภาพดูสิ จากดาวน์โหลด เพิ่มภาพอะไรดี อันนี้แล้วกันครับ เป็นห้องเล่นเกม อ๋อ ก็ ก็ถือว่าก็พอได้นะครับผม มันก็ไม่ได้เนียนมากอะเนาะ เออ หูเหออะไรเงี้ย ลองแบบ นิ้วฉันหาย <laughs> เฮ้ย นิ้วหายไปไหนวะ อ่ะนะ ผมว่าแบบสมมติปกติอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราแบบ เออ ใช้เบลอ แต่ก็เนี่ย ที่ผมชอบชอบนะ เบลอประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยครับผม ผมว่ามันก็ดูไม่น่าเกลียด เวลาเป็นวุ้น เวลาหลอก เวลายุ่มยุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็ยังไม่หลอกตาเท่าไหร่ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเราลองเป็น portrait ก่อนครับผม เลือก ฟิลเตอร์ครับ portrait ครับ โอ้โห สว่างจ้า อันนี้เป็น daylight ครับ อืม เป็นไงบ้าง daylight ครับผม แสงดูแบบเป็นพระอาทิตย์ใช่ไหม เหลืองๆนิดนึง อมเหลืองนิดนึง อันนี้เป็น วินเทจ หนึ่งครับ อือหือ แล้วดู กระฝ้า วินเทจสองวินเทจสองเป็นไงมั่ง โอเคโหนี่เหลืองแบบเหลืองเหลืองเลยอ่ะ อืม เพื่อนๆชอบหรือเปล่านี่นีออนนะ อันนี้คือแบบนีออนครับเอออันนี้คือเร่งแบบ exposure ให้มันดูเข้มขึ้นเร่ง contrast เร่งสีขึ้นมา อันนี้แบบ clear แบบ clear ก็โหนี่สว่างสดใสเลย อ่าเราปิดไปก่อน นี่ ในส่วนของ more ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ Gesture Control ครับนี่เราลองมาเปิดดู นี่อันแรกตรงนี้มันจะเป็นแบบ Auto Framing ครับผมมีไวท์บอร์ดแล้วก็ซูมอันนี้คือเขาให้ใช้ ห้า นิ้วใช่ไหมซึ่งตรงส่วนนี้มันจะสัมพันธ์กับ Auto Frame ตรงนี้ครับผม Webcam Link ทู ซี ตัวนี้ครับผมของ Insta สามหกศูนย์ เนี่ยมันมี สอง รุ่นมีตัว ทู กับ ทู ซี ของผมเนี่ยเป็น ทู ซี ซึ่งมันจะไม่มี gimbal แต่แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ทู ธรรมดามันจะมี gimbal สามารถหมุนได้รอบเลยครับผม ซึ่งผมก็ใช้งานแค่นี้ไง <laughs> ก็เลยใช้ตัว ทู ซี พอครับ เรากดนี่ กด tracking ครับก็จะ crop เข้ามา หน้าเราก็จะเป็น center ครับผม เนี่ยถ้าเกิดเราขยับตัว ขยับอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ตามว้า นี่นะดีป่ะเออว่ะ โอเคนี่ตรงนี้ก็สามารถกดยกเลิกได้ครับผม ถ้าเกิดเราอยากจะออกจากโหมดนี้เราไปที่วิวแล้วเราก็กด reset ตรงนี้ อ่าประมาณนี้ครับและถ้าเกิดเพื่อนๆเฮ้ยอยากจะซูมหน้าเข้ามาใกล้ๆเราแค่ทำตัว L แบบนี้ครับอันนี้ปุ๊บอ่าหรือว่าต้องโหมดนี้ก่อน ซูม นี่ซูมแล้วซูมแล้วซูมแล้วเราหดเข้ามาแล้วก็ดันขึ้นไปอีกซูม อ่าเนี่ยเราโยกไป ก็ยัง tracking มาที่หน้าเราอยู่ ถ้าเกิดเราจะซูมเอาเราก็ลูดลงมาจากข้างบนครับ ลูดลงมา ซูมเอาออกมา นี่เอาอีกเอาอีกกำมือแล้ว ซูมออกมา <laughs> สุดยังวะเนี่ย โอเคซูมเสร็จแล้วประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมว้าดีป่ะ แล้วจริงอ่ะมันมีโหมดไวท์บอร์ดด้วยซึ่งโหมดไวท์บอร์ดอ่ะเราจะต้องใช้สติกเกอร์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องครับผมอย่างไอตัวเนี้ยนะ ไปติดที่ไวท์บอร์ดทั้งสี่มุมของไวท์บอร์ดเลยเออ เวลาเลือกโหมดไวท์บอร์ดที่ชูสองนิ้วครับผมมันก็จะวิ่งเข้าไปหาไวท์บอร์ดแต่ผมไม่มีไวท์บอร์ดผมเลยไม่สามารถแสดงให้เพื่อนดูได้ไง แต่เอาจริงนะคือ แค่มันอยู่ในเฟรมครับผมมันไม่สามารถขยับได้เหมือนตัว ทู ใช่ไหม ไอ้ฟังก์ชันไวท์บอร์ดเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามันก็เป็นการ crop frame แล้วก็ซูมไปที่จุดนั้นเท่านั้นเองสำหรับด้านล่างครับผมนี่ก็มีไวท์บอร์ดตรงนี้แหละเออเนี่ยสแกนหาไวท์บอร์ด อะไรแบบนี้ไป และอีกฟังก์ชันหนึ่งคือ Desk View ครับผมสำหรับฟังก์ชัน Desk View ตรงนี้นะครับผมสำหรับโหมด Desk View นะครับผมเวลาเราอ่ะจะต้องกดกล้องลงมามองที่โต๊ะเราก่อนใช่ไหมแล้วเราก็กดโหมดครับ นี่ ประมาณนี้เลย แล้วมันก็สามารถตรงนี้ได้ เราสามารถปรับ perspective ได้ครับผม ประมาณนี้ อ่า ไม่ให้มันหลอกตามาก โอเค ประมาณนี้ เนี่ย เราก็จะสามารถเวลาเราจะโชว์สินค้าหรือว่าเราจะโชว์ที่โต๊ะเราอ่ะ ก็สามารถทำได้โดยง่าย ภาพไม่กลับหัวด้วยประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดยิ่งแบบมองไกลๆอะไรอย่างงี้มันผมว่ามันจะยิ่งหลอกตา เออ เราสามารถปรับตรงส่วนนี้ได้นะ เฮ้ย ผมว่ามันมันโอเคเว้ย เออ แหม ปิดบ็อกเซอร์หน่อย ใส่บ็อกเซอร์อยู่ <laughs> โอเคครับผม นี่ประมาณนี้ Deck View เอามันหงายหน้าขึ้นเหมือนเดิม สำหรับ Audio Mode อันนี้คือการคุมเสียงของไมค์ที่อยู่ใน Insta นะครับผม แล้วผมก็จะลองใช้ จะไม่ใช้ไมค์ตัวนี้นะ จะใช้เสียงจากหลังกล้องเลยครับผม อันนี้คือ voice focus เป็นไงมั่ง ประมาณนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม อันนี้เป็น voice suppression ครับ อ่ะ เสียงก็จะน่าจะเป็นการตัดเสียงรบกวนต่างๆออกไปได้นะ เออ เพราะผมจริงๆอ่ะ ผมก็เปิดพัดลมเปิดแอร์อะไรอย่างนี้ เสียงดังอยู่นะ คอมด้วย ตรงนี้เป็นโหมด Music Balance ครับสำหรับโหมด Music Balance เนี่ย เวลาเราใช้เนี่ย มันก็จะเหมือนว่าปิดโหมดตัดเสียงออกไป เพื่อที่จะให้มีเสียงเพลงเสียงอะไรต่างๆเข้ามาได้ครับผม ถ้า Voice Focus นี่ก็จะแบบตัดเสียงรบกวน เน้นเสียงเราเต็มๆ โอเค โอเค เรากลับมาที่ไมค์ของเราดีกว่า Other Setting ก็จะเป็น Flip ครับ อันนี้กับภาพ อ่า นี่ก็ยกมือซ้าย ภาพมือซ้ายขึ้นอะไรอย่างนี้ไป จริงๆผมชอบแบบนี้นะ เพราะว่าเราสามารถคุมภาพคุมท่าทางต่างๆได้ง่ายกว่า ซึ่งปกติเวลาเรามองเงี้ย มันก็อาจจะแบบเฮ้ยกลับด้านกันได้เว้ย Vertical Flip ครับ นี่กลับหัวเลยอ๋อ <laughs> สำหรับตรงส่วนนี้นะผมตรงเขียวๆเนี่ย มันจะเป็นส่วนของ Virtual Camera ครับ ซึ่งปกติโปรแกรมจะเปิดให้เราอยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถนำ Virtual Camera เนี้ยไปใส่ในโปรแกรม Stream ได้ ใส่ใน โอ บี เอส ใส่ใน Streamlabs ได้ เดี๋ยวเราลองไป add กล้องใส่โปรแกรมกันดีกว่าครับผม โอ บี เอส เนอะเดี๋ยวผมจะลองมาใส่กล้องในโปรแกรม โอ บี เอส นะครับผม ก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่ม scene อ่านี่ตอนนี้ก็จะเป็นว่างๆแล้วนะ โคตรง่ายเลยครับผม เราก็แค่เข้าไปบวก แล้วก็ Video Capture Device ครับ เราก็ตั้งชื่อไป โอเค แล้วเราก็มาเลือกกล้องนะตรงนี้ครับผม device เราเลือกเป็นอ่า Virtual Camera ก็ได้หรือว่า Link ทู ซี ก็ได้ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Virtual Camera เนี่ยจะดีกว่าถ้าเกิดเราอยากจะใช้เอฟเฟกต์ใช้ฟิลเตอร์ต่างๆ เราเลือก Virtual Camera ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ทู ซี แบบที่ไม่ใช่ Virtual Camera เนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็จะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ที่อยู่ในแอป Link Controller ครับผม เลือก Virtual Camera ครับ ง่ายๆเลย จบแค่นี้ โอ้โห ง่ายปะล่ะ เราก็สามารถเอาไปย่อขยาย หรือว่าเอาไปใส่โปรแกรมต่างๆ เอาไปทำงานต่อได้แล้วครับผม นั่นแหละครับเพื่อนๆคือเจ้า Insta สามหกศูนย์ Link ทู ซี ตัวนี้เลย ซึ่งมันจะมี สอง รุ่นใช่ไหมที่ผมบอกไปคือมีรุ่นที่มี gimbal สามารถหมุนได้รอบตัว แล้วก็รุ่น ทู ซี ที่เป็น Webcam ตั้งไว้เหนือคอมธรรมดาแบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงานที่จะต้องเดินไปเดินมา แล้วก็ให้กล้องหมุนตามอ่ะเจ้าตัว Link ทู อาจจะเป็นคำตอบที่ดีครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานเหมือนผมอย่างเงี้ยนั่งหน้าคอมพูดเฉยๆขยับตัวซ้ายขวาบ้างนิดหน่อยไม่มีการเดินไปเดินมา ฟังก์ชันต่างๆก็สามารถแบบ tracking ได้เวลาเพื่อนๆอาจเล่นๆไปอาจจะแบบเผลอขยับตัวไปเก้าอี้ขยับตัวไปอะไรอย่างงี้เฮ้ยมันก็ยังสามารถจับภาพได้อยู่ตรงกลางเสมอใช่ไหมในกรณีที่เปิด tracking ไว้เจ้า Link ทู ซี ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์เพื่อนๆได้แน่นอนครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเจ้า Insta Link ทู ซี ตัวนี้ผมก็ยังมีลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมมันก็เหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนแหละที่ต้องการภาพคมชัดคือมันเอาไปแทนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ได้นะคิดดูดิภาพชัดขนาดเนี้ย อื้อหือ โฟร์ เค อ่ะหนวดงอกยังเห็น <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้กับเจ้า Insta สามหกศูนย์ Webcam ตัวนี้ครับผมนี่ Link ทู ซี นะราคาก็ไม่แรงมากผมว่ามันถูกกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ เยอะเลยแต่ ดี เอส แอล อาร์ ก็อาจจะให้ความชัดลึกชัดตื้นมากกว่าซึ่งตัวนี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วดูโฟกัส อือหือดูดิถ้าอ่านเนี่ยถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ย background ละลายนะเออละลายหลังดีนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ผมตกใจกับโฟกัสความเร็วในการโฟกัสมันมากเลยอะ <laughs> นั่นแหละเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมอย่าหัวร้อนกันมากล่ะเฮ้ย